สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นใครกัน เดี๋ยวเรามาดูกัน ชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง สอง และสาม ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เป็นการอ่าน General นะคะ มาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า ชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงคุณโดยตรงก็แม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างนะคะ บางคนไม่รู้จะปรึกษาใครเป็นเรื่อง เซนซิทีฟ น่าอาย กลัวว่า เอ่อ อีกฝ่ายไม่เข้าใจหรือยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะถามอะไรนะคะ ก็มาได้นะคะ จะได้ดูให้ว่าจะต้องทำยังไงดีกว่าเก็บไว้เครียดคนเดียวนะคะ ทุกอย่างมีทางออกเสมอ ลักษณะนะคะ เป็นคนที่เหมือนใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ อาจจะเจอกันออนไลน์หรือตามกลุ่ม ก็ได้นะ กลุ่มในที่นี้ก็คืออาจจะแบบเราอาจจะไปเรียนกลุ่มอะไรหรือไปทำอะไรสักอย่างอะค่ะ สถานบางสถานที่ไปโรงเรียนไปเจอเพื่อนไปอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้เราได้เจอกับเขาก็ได้นะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่แบบอาจจะติดเพื่อน ติดเพื่อนในที่นี้ก็คือชอบไปไหนมาไหนกับเพื่อน คนที่รักเพื่อนรักครอบครัวอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ friendly แล้วก็เข้ากับคนได้ง่าย เข้ากับสังคมได้ง่ายนะ เอ่อ ขึ้นฤดูสปริงนะคะ อาจจะเจอกันช่วงแบบต้นต้นปีหรือเปล่านะคะ ก็ประมาณต้นปีสปริงพอดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณสำหรับบางคนเนี่ยคุณเพิ่งจะเจอก็ได้นะ เพิ่งจะเจอมาแล้วเคย เคยเจอเคยเห็น แต่ยังไม่ได้มีโอกาสคุยกันก็ได้นะคะ Thanksgiving นะคะ เหมือนกับความรู้สึกเหมือนที่ผ่านมานี่เองนะคะ ช่วงฤดู เอ่อ ช่วง Thanksgiving เนี่ยจะเป็นช่วงแบบเดือนนี้นะคะ พฤศจิกา อืม พฤศจิกา อาจจะเป็นช่วงแบบพฤศจิกธันวาหรือเปล่า อาจจะได้แบบมาเจอกันก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะเกิดในช่วงสองเดือนนี้ก็ได้นะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะ แล้วก็ฐานะการงานทั่วไปนะคะ ทำงานทั่วไปอาจจะเป็น เอ่อ ทำงานให้กับบริษัทหรือทำงานให้กับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ทำตัวค่อนข้างลึกลับ อาจจะไม่ค่อยเปิดเผยหรือพูดอะไรหรือบอกอะไรง่ายๆนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูงนะคะ ขยันทำงาน เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีระเบียบมีวินัยไงไม่รู้นะ เหมือนอาจจะขยันทำงานชอบช่วยเหลือคนอื่น ถ้ามีเวลาว่างก็อาจจะแบบไปออกกำลังกายหรือไปทำในสิ่งที่ตัวเขาเองชอบนะคะ อาจจะเป็น ฮ็อบบี้งานอดิเรกก็ได้ หรืออาจจะเป็นแบบอาสาสมัครไปช่วยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ ทานมังแบบมังสวิรัตินะคะ หรือเจก็ได้ได้หมดเลย เป็นคนที่มีอายุเยอะกว่านะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าก็ได้นะคะ เยอะ เอ่อ อายุเยอะกว่าผู้ใหญ่กว่าต่างชาติได้เหมือนกันนะ บางคนมีความรู้สึกเรื่องของระยะทางนิดนึงนะคะ อยู่กันคนละที่คนละทางนะคะ ได้หมดเลย เป็นคนที่รักการผจญภัยนะคะ เดี๋ยวขออีกใบหนึ่ง อาจจะเคยผ่านการแต่งงานหรือเพิ่งเลิกกับแฟนมานะคะ เขาก็เลยยังไม่เปิดใจทำตัวเงียบๆลึกลับ หรือยังไม่ให้ความชัดเจนกับคุณก็ได้นะคะ เอ่อ คนคนนี้ต้องบอกก่อนว่ามีความแตกต่างจากคุณอยู่กันคนละที่คนละทางอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เหมือนกับอยู่คนละจังหวัดคนละประเทศ แล้วก็มีความแตกต่างจากคุณมากนะคะ ความคิดอาจจะไม่ค่อยเหมือนกัน หรือยังไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะคะ แต่ลึกๆเหมือนมีความต้องการคล้ายๆกันอยู่นะคะ ความรู้สึกมันจะเหมือนกันต้องการใครสักคนที่เข้าใจกันและกันและซื่อสัตย์แต่ว่าเหมือนกับความคิดเขาอาจจะยังแบบว่าเจออะไรมาเยอะอาจจะแบบคิดคิดไปไกลคิดลบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ แต่คนคนนี้โดยรวมแล้วดูว่าก็เป็นคนที่โอเคนะ มีความรับผิดชอบชอบช่วยเหลือคนอื่นนิสัยดีอยู่นะคะ แต่ก็พอมาถึงความรักอาจจะมีอีโก้อาจจะแบบช่วงแรกๆอาจจะตั้งกำแพงไว้สูงเลยมีอีโก้ไม่ฟัง ไม่ค่อยจะฟังเราไม่ยอมรับฟังเราอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องให้เวลาแล้วดูทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองกันค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะ เป็นการอ่าน general นะคะ มาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า นะคะ ชัวร์กว่าชัดเจนกว่า ทำได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลย ไม่รู้จะปรึกษาใคร ไม่รู้จะตั้งคำถามยังไงนะคะ ก็มาได้เดี๋ยวดูให้ว่าจะต้องแบบทำยังไงนะคะ ดีกว่าเก็บไปเครียดคนเดียวทุกอย่างมีทางออกเสมอนะคะ no นะคะ อาจจะเป็นคนที่ปฏิเสธคุณไปหรือเปล่า มันมีความรู้สึกเหมือนกับอาจจะไม่ใช่สเปคคุณนะ คนคนนี้อาจจะไม่ใช่สเปคคุณ หรือเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเป็นไปได้ยาก มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะคะ แต่มันน่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างให้วนกลับมาเจอกันนะคะ หลักอาทิตย์ หลักอาทิตย์หลักเดือนพยายามจะออกมานะ แสดงว่าบางคนก็หลักอาทิตย์ บางคนก็หลักเดือนนะคะ คุณอาจจะดีลกับ twin flame หรือเปล่าเนี่ย มีคำว่า twin flame นะคะ มีเรื่องของแบบเขาอาจจะเป็นคนที่แบบมี พี่น้องหลายคนญาติเยอะหรือค่อนข้างที่จะแบบว่าฟังความคิดเห็นของคนในบ้านเป็นหลัก เป็นคนที่แบบติดพ่อติดแม่อะไรเงี้ยก็ได้นะ เชื่อฟังพ่อแม่มากกว่าคนอื่นนะคะ อาจจะเดินทางบ่อยนะคะ เป็นคนที่รักสัตว์อาจจะเลี้ยงสัตว์เยอะก็ได้ เอ่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นคนที่คุณจะรู้สึกแบบมันมันผิดหวังไปอ่ะ มันรู้สึกว่ามันไม่น่าใช่อะไรอย่างเงี้ยคำว่า no ที่ออกมานะ มันมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ เป็นความรู้สึกที่แบบ เพราะว่าคุณได้คำว่า twin flame เนี่ย มันเหมือนเป็นอะไรที่ ที่ยากจะลืมลืมไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่คุณเคยฝันเห็นบ่อยๆ หรือเพิ่งจะฝันเห็นเลยก็ได้ แล้วมาเจอคลิปนี้นะคะ ได้หมดเลย มันเหมือนกับว่ามีความคล้ายกัน แต่ก็แตกต่างกันนะคะ จิตวิญญาณ ความคิด ความต้องการเหมือนกัน แต่ ภายนอกนะคะ อาจจะใช้ชีวิตแตกต่างกันนะคะ คำว่า new beginning มาเห็นไหม มันเหมือนกับเดี๋ยวก็จะได้กลับมา ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ จะเจอแล้วจะจากกันแล้วอะไรเงี้ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ถึงเวลานะคะ ก็จะได้กลับมา รู้จักกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันเหมือนกับเวลาไม่ได้ เวลายังไม่ใช่ อาจจะต้องรอหลักอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะคะ Letting go ให้คุณปล่อยวางไปก่อนนะ เพราะคนคนนี้มีความรู้สึกว่า ปล่อยวางก็คือไม่ต้องไปคิดอะไรมาก คือปล่อยผ่านไปเลย ถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นก็ปล่อยไปอยู่กับตัวเองไปก่อนอะไรประมาณนี้ แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ ดูดีมีเสน่ห์นะคะ อาจจะผิวขาวก็ได้ มีความเป็นคนศาสนาคริสต์ก็ได้นะคะ แล้วก็ ค่อนข้างจะรักสัตว์รักเด็กรักครอบครัวรักเพื่อนมากๆนะคะแบบรักแบบติดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะถ้าโสดนี่ก็คือจะติดเพื่อนมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบไม่โสดนะคะก็ก็ยังถือว่าแบ่งเวลาให้เพื่อนได้อยู่อะไรเงี้ยเป็นคนที่อาจจะเดินทางบ่อยหรืองานเขาทำเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะคะ คุณน่าจะฝันเห็นเขาบ่อยอย่างที่คำนี้ออกมานะคะแล้วก็ให้รู้ไว้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ เอ่อบ้างานขยันทำงานหรือค่อนข้างโฟกัสที่เรื่องงานเป็นหลักการงานการพัฒนาตัวเองการโฟกัสที่เป้าหมายนะคะคือเหมือนเขาอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตนะคะบางคนเนี่ยก็ชอบเล่นกีฬามากๆเลยนะอาจจะแบบ ต้องไปเล่นกีฬากับเพื่อนทุกๆอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยหรือมีกีฬาแบบ hobby ที่ตัวเองชอบอยู่แล้วต้องไปเล่นประจำทุกอาทิตย์นะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยยึดติดอะไรอาจจะทำตัวดูเหมือนว่าไม่สนใจหรือหยิ่งก็ได้นะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากยึดติดอะไรมากเขาเหมือนกับจะแบบปล่อยวางได้ง่าย ปล่อยวางง่ายปล่อยง่ายทำตัวเหมือนไม่ค่อยสนใจเราบางทีเราเจอแล้วรู้สึกว่าเขาเหมือนไม่ได้สนใจเราเลยอะแต่ว่าในใจเขาเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกพอมันเป็น twin flame มันเป็นทางด้านจิตวิญญาณคือข้างในอะต้องการมากแต่ข้างนอกพยายามจะแบบอีโก้พยายามจะแบบไม่ให้เรารู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ แล้วคนคนนี้เขาเหมือนกับเขาเวลาที่มีงานทำหรือมีอะไรทำมีเพื่อนเนี่ยเขาค่อนข้างจะปล่อยวางเรื่องความรักหรือความรู้สึกได้ง่ายกว่าเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเจอคนนี้มันเหมือนกับจะเจอ โจทย์ที่ยากนิดหนึ่งอาจจะเจอเหมือนคนที่แบบว่าไม่เปิดใจง่ายๆไม่ยอมรับอะไรง่ายๆนะคะแต่พอเขาได้รู้จักคุณไปสักพักหนึ่งเขาจะเริ่ม เริ่มอ่าปลดกำแพงเขาลงนะคะก็เริ่มจะให้คุณเข้ามาในพื้นที่แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นแต่ละครั้งนี้ทั้งนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นเด็กกว่าได้นะคะอายุน้อยกว่าเพราะดูจากลักษณะไม่อายุเท่ากันก็น้อยกว่าแน่นอนนะคะเหมือนกับยังมีความที่แบบเอาแต่ใจ เอาความเป็นตัวเองยังเหมือนนิสัยเป็นเด็กนะคะแต่ว่าก็เห็นว่าค่อนข้างที่จะเป็นคนที่บางทีก็เล่นมุกติดตลกรักสนุกขำๆอะไรเงี้ยก็มีโมเมนต์นี้นะ ส่วนชาวธาตุไฟเนี่ยก็จะเป็นเมษสิงห์ธนูนะคะอาจจะเกิดในเดือนนั้นก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามกันค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะเป็นการอ่าน General นะคะแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า ชัวร์กว่าชัดเจนกว่านะคะถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลยนะคะบางเรื่องที่เราไม่รู้สึกว่าจะเปิดใจคุยยังไงไม่กล้าจะ คุยไม่รู้จะถามยังไงอะไรเงี้ยมาได้เลยดีกว่าเก็บไว้เครียดคนเดียวนะคะทุกอย่างมีทางออกเสมอ เมื่อกี้เหมือนจะเป็นแบบสเปคเราอยู่นะ เหมือนจะมีความเป็นสเปคเรานะคะอาจจะเกิดในช่วงเดือนอาฤดูใบไม้ ใบไม้ร่วงนะคะก็จะเป็นพวกสิงหา กันยาตุลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูท่าคนนี้ก็โสดอยู่นะ เป็นคนที่คุณอาจจะติดตามก็ได้นะคะแล้วก็โอ้ทำไมกองนี้มันพลังงานมันแบบเละมากเลย คือเป็นคนน่าจะแบบโสดไม่ได้มีใครนะคะแต่ก็ไม่ได้แบบจะคบใครง่ายๆหรือเปิดใจกับใครง่ายๆนะคะคุณอาจจะเพิ่งเจอในช่วงเดือนที่อ่านออกไปไหมสิงหากันยาตุลาเนี่ย นะคะก็ได้นะเพิ่งอาจจะเจอกันหรืออะไรกันแล้วก็ขาดการติดต่อเดี๋ยวมันขึ้นลักษณะแบบว่าเอ่อ เดี๋ยวจะมีการติดต่อมานะคะ สื่อมันมีเหมือนกับข้อความอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาให้ คือคนคนนี้จะเป็นคนที่เป็นสเปคคุณเลยนะคะ เป็นคนที่อาจจะรวย มีฐานะ มีทุกอย่าง เพราะมันขึ้นลัคกี้นะคะ เป็นคนที่โชคดี การงานดี การเงินดีนะคะ อะไรประมาณนี้ เหมือนกับดีไปหมดเลยนะคะ ดีจนแบบมันน่า มันน่าแบบเขาเรียกนะ มันน่าเกิด มัน มันไม่น่าเชื่ออะไรอย่างเงี้ย เออ มันไม่น่าเชื่อถือ <laughs> มันแบบดูเหมือนจะเชื่อไม่ได้อะไรเงี้ยว่ามันดีจริงหรอนะคะ แล้วก็ได้คำว่าสปายนะคะ อาจจะเป็นคุณที่ติดตามเขาสองเขา หรือเขาอาจจะติดตามคุณสองคนอยู่ก็ได้โดยที่คุณไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเรื่องของการแบบแอบส่องแอบตามเนี่ย อย่างที่แอนบอกพลังงาน energy ของกองเนี้ยเป็นอยู่กองเดียวนะคะ เนี่ยแล้วคำว่า single เนี่ยพยายามจะออกมาให้ได้ แท็กคอ แล้วก็อย่าพึ่ง อย่าพึ่งท้อนะ เชื่อเซนไปก่อนอะไรประมาณนี้เนาะ นะคะ คือแบบเป็น energy ที่ ที่แบบว่าคือเหมือนเขาพยายามแบบความรู้สึกอะไรไหมเนี่ยเหมือนเป็นสเปคเราเนี่ย คือเหมือนเขาพยายามที่จะแบบอยากจะคุยกับเรามากนะ แต่ก็คือยังไม่กล้า มันเหมือนหรือว่าอยากจะรู้จักกับเราเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องรู้จักหรือเปล่านะคะ มันมีบางอย่างกีดกันกองเนี้ย แต่สุดท้ายดูว่าคุณจะได้เจอคนที่แบบ perfect มากๆ หรือมาแบบ full package นะคะ คำว่า Christmas ก็ออกมาให้ นะคะ เป็นคนที่ซีเรียสนะคะ เมื่อกี้ not you type ไม่ได้เอาออก เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นสเปคคุณ มันเป็นสเปคคุณไม่ต้องไปคิดมากว่าจะใช่สเปคหรือเปล่า เป็นสเปคคุณแน่นอนนะคะ อาจจะเป็นคนต่างภาษาก็ได้นะ คุยกันคนละภาษานะคะ อายุเท่ากันไล่เลี่ยกันได้หมดนะ แต่ว่ากองนี้รู้สึกว่าจะเป็นคนที่แบบหน้าตาดีดูดีมีเสน่ห์ คนคนนี้จะเป็นแบบคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีคนติดตามเยอะ หรือคุณรู้จักเขาแล้วก็ได้ อาจจะเคยแบบได้ยินชื่อแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็ได้นะ คำว่า yes เหมือนจะออกมาให้นะคะ เซอร์ไพรส์ แสดงว่ามันอาจจะใช่คนที่คุณคิดก็ได้นะ True Love Destiny นะคะ เป็นรักแท้ของคุณ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ใช่แล้วก็จะไม่มีใครมา ดึงเขาไปจากคุณได้ เพราะเขาเป็นคนที่ถูกสร้างมาเพื่อคุณ เป็นของคุณนะคะ คุณจะเจออะไรที่มันเหมือนกับ เหมือนในหนังในละครในแบบ อันไม่ใช่อยากใช้คำว่าละครแล้วเหมือนเทพนิยายอะไรเงี้ยที่เราดูกันแบบจบด้วยแบบ สวยงามนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นแล้วในเร็วๆนี้ก็ได้ คุณอาจจะเคยเจอ บางคนก็อาจจะไม่เคยเจอ บางคนอาจจะเจอแต่ในโซเชียล บางคนยังไม่เคยเจอตัวจริงก็ได้ บางคนอาจจะเจอตัวจริงแล้วแต่ยังไม่ได้แบบสื่อสารกันหรือคุยกันนะคะ อย่างที่บอกว่ามันก็มีคำว่า ข้อความเดี๋ยวเขาถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็จะส่งข้อความมาเอง นะคะ อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะคะ ไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวอันขอสับเพิ่มนิดนึง ขาดอีกสองใบ แต่รู้สึกว่าเนี้ยมันเป็นอะไรที่โชคชะตากำหนดมาแล้วนะคะ เป็นคนที่ ดูดีมีเสน่ห์สูงหล่อ ผอมสวยอะไรเงี้ย เป็นแบบในสเปคคุณเลย อาจจะดีกว่าที่คุณคิด แล้วก็เป็นคนที่ไม่เล่นง่ายๆนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะ take action ตลอดเวลาบางทีเจอกันปุ๊บอาจจะขอเป็นแฟนกันเลยก็ได้ไปเดทครั้งแรกขอเป็นแฟนกันเลยนะคะแล้วเหมือนเมื่อกี้จะเห็นคำว่าแต่งงานนะเป็นคนที่ซีเรียสถึงขั้นแบบเออไม่ได้อยากจะมีแฟนไม่ได้อยากอะไรนะถ้าเกิดว่าชอบหรือรู้สึกดีรู้สึกว่าใช่อ่ะว่ามันเป็นคู่กันเนี่ยเขาก็อยากจะแต่งงานเลยนะคะเขาไม่ได้อยากจะเสียเวลาอะไรมากมายเพราะฉะนั้นบอกเลยว่ากองเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเจอคนที่ซีเรียสแล้วพร้อมที่จะจริงจังกับคุณ ออกมาอย่างนี้เลยนะคะว่า yes แล้วก็ wedding time นะคะ เนี่ยเขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ ถ้าเกิดเขาเจอ ถ้าเราเจอกันเนี่ยอาการแต่งงานจะเกิดขึ้นไวมากเลย เจอกัน ไม่กี่เดือนอาจจะแต่งงานกันก็ได้นะ มันจะเป็นเหมือนกับความรู้สึกเหมือนเราอ่าน story ของชาวต่างชาติที่แบบเจอกันปุ๊บ แล้วก็แต่งงานกันปั๊บอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมันก็จะใกล้เกิดขึ้นแล้ว มันก็ไม่ไม่ไกลหรอกอาจจะเป็นช่วงคริสต์มาสหรือเปล่านะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่มันน่าจะมาแบบเซอร์ไพรส์นิดนึงให้กับคุณ อยากขอดูซิมีอะไรอีกสักใบไหมกองนี้มันเหมือนกับว่า เขาไม่ค่อยบอกนะคะ แต่ว่าคำว่าซิงเกิลใหม่แบบ คือคนคนนี้เป็นคนที่โสด ไม่ได้มีใคร ถึงเขาจะดูดีดูมีเสน่ห์ดูแบบ perfect มากเลยอะ ก็บอกเลยว่าเขาคนนี้เป็นของคุณ แล้วคำว่า winter พยายามจะออกมานะคะ winter เนี่ยก็ทำให้นึกถึงฤดูหน้าหนาวก็จะเป็นช่วงคริสต์มาสพอดี ก็หน้าหนาวเนี่ยจะเป็นพฤศจิกธันวามกรากุมภาช่วงนั้น เขาเป็นคนที่ดูคนเป็นอ่านคนออก เพราะฉะนั้นเป็นตัวเองดีที่สุดนะ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่ถูกกำหนดมาแล้ว มันเหมือนกับโชคชะตาเขียนมาแล้ว มันไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆจะโผล่เข้ามานะคะ คือทุกอย่างมันไม่ได้มีความบังเอิญ คุณต้องเชื่อ ใต้สำรับได้คำว่ามันคือความจริงนะคะ จงเชื่อซะ เนี่ย เชื่อแล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นคนคนนี้อาจจะไม่ได้มี detail อะไรมากมายนะ ต้องบอกไว้ก่อน ให้เรารู้แค่นี้พอ เพราะว่ามันจะต้องมาแบบเซอร์ไพรส์ ตัวเขาเองก็ชอบเซอร์ไพรส์ ถ้าเขาถ้าเราได้เป็นแฟนกันคือเขาจะเซอร์ไพรส์เราตลอดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ซีเรียสจริงจัง คุณไว้ใจเขาได้ คุณเชื่อใจเขาได้ เขาจะซื่อสัตย์กับคุณ แล้วก็ support แอนเห็นคำว่า support ดูแลออกมาด้วยนะ คือจะ support คุณ ถ้าคุณแบบมีปัญหาการเงินเขาดูแล take care คุณได้ เพราะอะไรเขามีทุกอย่างนะคะ เขามีทุกอย่างแล้ว แล้วก็ เอ่อเขาขาดแค่ความรักอย่างเดียวนะคะ คุณเองก็จะเหมือนกัน แล้วก็ให้รู้ไว้ว่า เอ่อ ตอนแรกจะพูดอะไรนะ เหมือนกับ ไม่ต้องกลัวแบบว่า จะไม่ใช่หรืออะไรเงี้ย พยายามเชื่อให้ได้ เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอนะคะ มันอาจจะใกล้มากๆแล้วด้วยซ้ำที่คุณและเขาจะได้แบบมาเจอกันหรือได้พัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้ บางคนเจอแล้วก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์ แต่บางคนที่ยังไม่ได้เจอเนี่ย ก็จะได้มาเจอกันก่อนนะคะ แต่มองว่ากองนี้มันจะเป็นเหมือนกับปล่อยให้มันเป็นแบบความลับนะคะ ดีที่สุด เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเซอร์ไพรส์คุณในแบบ Amazing แน่นอน Amazing ไปในทางที่ดีนะ ไม่ใช่ไม่ดี นะคะ พยายามแบบเชื่อแล้วก็คิดบวกมองแง่ดีต่อไป เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นแล้วนะคะ ประมาณนี้ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ